สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
วันวันนี้เราก็จะมาเล่นบรูคเวนกันนะครัับ
คร
ไปกันเลย
ไหนบอกอาชีพทุกคน
อ่าผมหน่วยสวัสดิ์ครับผมหน่วยสวัสดิ์
เช็ค ผมเป็นผมเป็นลูกนายกครับ
ผมนัก
ไม่ลูกนายก
ผมนักดนตรีครับ
โอเคไปไปทุกคน
นี่เราจะไปไหน
ไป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 
ไปเล่นเกมกันไปเล่นเกมกันก่อนเลย
ไปไปเล่นเกมกันไปเล่นเกมกันเร็ว
เฮ้ยทุกคนเข้าแถวนะเฮ้ย
เขาแถวทำไม
เอาไม่ต้องไม่ต้องเข้าแถว
เราไม่ทำกฎระเบียบอยู่แล้ว
เออเราเราเราไม่รับคนแล้ว
เราแข่งกันแล้วเราแข่งกัน
เราเราจะเล่นสีแดง
เอ้ย
เย้เย้
เราจะเล่นมาริโอ
เอ้ยไงไปบ้านเราเปล่าเดี๋ยวเราไปหาบ้านปั๊บ
บ้านบ้านหลังหลังเดิมเลยหลังที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเหรอได้ได้ได้จะไป
ไปไปไป
เฮ้ยไม่มีคนจองไม่มีคนจองไม่มีคนจอง
โอ้ยยี่สิบเอ็ดไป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 เฮ้ยพวกเราเอาบ้านคนละหลังเลยบ้านของเราสิบแปดนะ
ไป
ของเอ็งสิบแปดเนาะของเรา
เออเองเองต้องไปสิบเก้าหรือว่าจะเอายี่สิบสองก็ได้
ยี่สิบยี่สิบว่างนะยี่สิบว่าง
เออยี่สิบบ้างยี่สิบบ้าง
มีมาเลยเร็ว
เร็วพี่
นี่นี่นี่เราตรงนี้
บ้านเราเราหาแบบ
เราสิบเก้า
เราเรือดำน้ำลุงตู่ดิ
เราหาเลยนะ
เฮ้ยพวกเอ็งจะเอาอะไรกันนะ
เอ้ยเอ็งเอ็งเอ็ง
อะไร
เอ้ยเราว่าเราเป็น <laughs> เราบ้านยูทูบเบอร์ดีกว่า
เราเป็นไอ้
เขียนละ ชู เออเดี๋ยวแต่งตัวใหม่แป๊บ
เราเป็นอันนี้ เราจะเป็นบ้านผี เพราะบ้านผีมันเปลี่ยนสีได้ไง
อะไร
เออ บ้านผี
โอ้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับเนี่ยไปก่อนโอ้โหโอ้โหคนรู้รู้คนโอ้โหโอ้โห
ไอ้จะให้เราเปลี่ยนสีบ้านผีเป็นไง
เอ็งมันย้อนกลับไปตัวละครเดิมยังไงนะ
ย้อนกลับไปตัวคอนเดิมอ่ะพี่พี่ครับ
ก็กดตรงนั้นอะ นั่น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 สีแดงอะ
อันเนี้ย
โอเคนั่นนั่นนั่นนี่
yes โอเคเรากลับมาเป็นคนคนเดิมแถมตัวสูงขึ้นด้วยเราว่าตัวเราก็เล็กลง
เฮ้ยทุกคนพอพอดีบ้านเรายังสร้างไม่เสร็จเลยอ่ะ
เอ้ยตัวเองละบ้านเองเอ้ยเองเราใส่ชุดเดิมของเราแล้วนี่ชุด
หันไปดูบ้านเราสักก่อน
ไหน โอ้ยบ้านเองยังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย
บ้าน
ดูบ้านเรา
เออ
โห
แดงแป๊ด
ดำทมิน
บ้านเราแดงแป๊ดเลย
เออดำทมินเลย ทำไมบ้านเองยังสร้างไม่เสร็จอ่ะ
หันหันดูบ้านเราดิ
โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรายังสร้างไม่เสร็จเลยอ่ะทุกคน
ดูว่า
อ้าวทำไมยังสร้างไม่เสร็จอ่ะ
เฮ้ยแล้วลูกตาผมหายไปไหนนี่ลูกตาผมหายไปไหนอะ
ไอ้ของคุณยังอยู่นะลูกตาคุณยังอยู่นะ
แต่ทำไมผมลูกตาหายอะ
เอาไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมคุณไม่ตัวเล็กเหมือนพวกเราอ่ะ
เออใช่ใช่
ใช่ใช่ยิงเลยยิงตายเลย
เออเดี๋ยวยิงตายเลยนะเห็นไหมเห็นในมุมไหมเอ้าเกมไม่โหลด <laughs> เกมไม่โหลดปืน
ทุกคนเข้า
เอาเนี่ยโหลดละ
เข้ามาเลย
เอ้ย ไปเที่ยวบ้านไอ้พีวี
เดี๋ยวเอาหน้าหน้ายิ้มก็ได้หน้ายิ้มหน้ายิ้ม
เอาหน้ายิ้มเอาหน้ายิ้ม นี่คือเราจะไม่กะจะไม่พูดอะไรกับคนดูเลยใช่ไหม
ตอนนี้เราพูดอยู่ครับตอนนี้เราเล่นกัน
คือคือแบบพวกเราไม่สื่อสารอะไรกับคนดูเลย <laughs>
ตอนอะไรหรอ เข้าตอนสีเหลืองใช่ใช่ใช่
คนดูครับตอนนี้เราก็มาเล่นกันสนุกสนุกนะครับเรามาเล่นกันสนุกสนุก
ได้เราเล่นกันสนุกอ้าวแล้วทำไมบ้านมันเป็นสีดำอ่ะ โอ้มันนี่เจอมันนี่ ออกบ้านออกบ้าน
บอกเลยครับเราเล่นกันสนุกสนุกนะครับ
ไม่เป็นไรเพราะเราเป็นแก๊งนักเลงไง
โอ้ยเอ้ยนักเลงนักเลงเด็กแว้นเหรอนักเลง
อันนี้ขอย้ำอันนี้ขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาเล่นกันสนุกสนุกนะครับเราไม่ได้มาเล่นว่าพานกันนะครับเราไม่ได้เล่นเพื่อพาน
โคตรร้อนเลยตอนเนี้ย
เปิดประตู
นะครับ
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
อยากกินอยากกินอ่ะ
เรามาเล่นกันสนุกสนุกนะครับ
ไอติม
บอกเลย
ดูเรื่อง
อ้าวไม่มี
ดูเรื่องไหนดี
มันมีหนังให้ดูวะล่ะไปโรงหนังดีกว่า
หนังสิบแปดปุ ติดลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
ไม่เขาเรียกว่าโดนแบน
เสือ
เดี๋ยวตั้งพ่อเมียนะครับ
ติดเหลืองติดเหลือง
เสือเสือ
ผมชื่อพ่อเมีย
เสือหนังสี่สิบเก้าหรอ
เฮ้ยเอ็ง ยี่สิบเก้า เอ็ง
เฮ้ย
เอ็งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงหนังนะเดี๋ยวเราขี่รถไปรอ
เฮ้ยคุณพี่เมียเขาไม่ตัวเล็กเหมือนพวกเราอะ
เออเดี๋ยว
เร็วๆไปเราต้องไปกันสามคนสิ
เออไปโรงหนังงั้นผมไปก่อนโรงหนังก่อนนะบ๊ายบายเออ
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวไปด้วยกันสามคน
ทำไมอ่ะจะรอทำไมไปก่อนเลย
คนหนึ่งขี่ข้างบนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจองตั๋วให้เดี๋ยวไปจองตั๋วให้
โอเค
จองตั๋วสามคนใช่ปะ
พี่พี่เมียตัวเล็กเด้
โอ้ยพี่ก็ก็พี่บอกคนดูไปแล้วอะว่าอันนี้
บักบักบัก เออโอเคจอดรถเรียบร้อยเดี๋ยวมาซื้อตั๋วก่อน
เดี๋ยวคลิปก็พังหรอกเว้ย
โหไม่มีคนขายตั๋วขโมยของเลยละกัน
เร็ว
เด็กมันต้องตึงขนาดไหนไม่มีคนขโมยเอาขาย เขาไม่มีคนขโมยตั๋ว
โอ้ยเดี๋ยวคลิปก็พัง
เองอย่าใช้คำรุนแรงเดี๋ยวตบเลย
ๆเนี่ย ไม่เล่นด้วยเดี๋ยว
อะไรอ่ะเฮอร์ชี่เหรอแหวะกินฟิตเตอร์บอลดีกว่า
เฮ้ยผมบังคับเคนได้ด้วยว่ะ
ไม่เล่นด้วย
ยำยำยำเออเอาเฮอร์ชี่นั่นแหละ
ไปแล้ว
เฮ้ยบังคับเคนได้ด้วยอย่างแจ๋ว
ไม่ต้อง
เอ้ยใครจะมาเล่นโรงหนังเนี่ยเร็ว
เดี๋ยวเราขอปรับความเร็วก่อน ไปเลย เอ
เร็วเราจองตั๋วให้แล้วมาหน้าโรงหนังเลย เราจองตั๋วให้แล้ว ไอ้ตรงนี้มีที่ร้องเพลงด้วยนะเว้ยสามารถเดินออกมาร้องเพลงได้ร้อง
ไม่อันนี้
เออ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 
ไม่ ไม่อันนี้มันที่นางแบบ
อะไร ทำไมมีแบบร้องเพลงเลยนางแบบเอ้ยเนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ยคอนเสิร์ตเออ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 
เองไม่ต้องตกใจเหรอเราจอดรถ
โอ้โห
ไม่ต้องตกใจนะ
โอเคโอเคไปไปเราซื้อตั๋ว เราซื้อตั๋วให้แล้ว
ไม่ต้องตกใจรถจอดรถแบบนี้เนี่ย
ไอ้ไอ้ ไอ้เบียร์รีบมารีบมาลงหนังเร็วรีบมาลงหนังเร็ว
ไม่เป็นไรเราจอดรถอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่ะลงหนัง
เอ้ยต้องกดกดล็อกรถไว้ด้วยเดี๋ยวมีคนมาขโมยรถ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ขโมยขโมยรถ
รถสไปเดอร์แมนเป็นไง รถสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนอิสไปเดอร์แมน
ไปกันไปดูหนัง
เฮ้ยใครก็ได้พูดกับคนดูหน่อยดิคนดูน่าจะเหงา
เอ้ ยตอนนี้นะครับบ้านบ้านได้เปิดแล้วนะครับบ้านบ้านเสร็จแล้ว
เอ็ง
พี่แม่ไม่ตัวเล็กกว่าพวกเรา
โอ้ใช่เอ็งเข้ามาดูหนังเร็ว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฉายหนังให้เอ็งเข้าไปนั่งดูเลยเข้าไปนั่งดูเลยเดี๋ยวไปฉายหนังให้
อันนี้บ้านเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับ
อ่ากดฉายเป็นไงเนี่ยกดมอนิเตอร์เอ่อ แล้วเรื่องเลย นะหนังเรื่องนี้แหละสนุกโอเคไปไปดูหนังกัน เปิดเรียบร้อยแล้ว หนังก็เริ่มไปที่ห้าสี่สามสองศูนย์
เฮ้ยอันนี้หนังโจรไม่ใช่เหรอ
เออหนังตำรวจโจร มีเก้าอี้ของลูกนั่งครับเท่ๆเออเท่ๆแต่เราอะไรนี้ดีกว่านอนนอนดูสบายใจ
เฮ้ยอันนี้ท่าพระอันนี้ท่าพระ
ไหนไหนไหน
อันกลางอ่ะอันกลาง
เฮ้ยตอนนี้เดี๋ยวผมไปดูหนังด้วยนะครับ
โอ้ยมาเลยมาเลยเอ้ยเขาก็เลยจะมาแล้วไปไปไปเอาไปตามเราเขาก่อนดีกว่าปิดหนังปิดหนัง
ทุกคนมารับเราหน่อยครับมารับบน
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่บนบ้านหลังที่ยี่สิบเอ็ดครับ
เรานอนอยู่
ขี่รถมาเองครับ
เรานอนอยู่
โอ้โหหนวดตีลังกาเลย
โอ้
ขี่รถมาเองครับ
หนังโคตรเท่เลย เฮ้ยเราไปตรงที่ตรงตรงที่เขาฉายหนังกันไหม
เราอยากซื้อสี่ มันไม่มีคนขายของเว้ยอยากได้ของอะไม่มีคนขายเลย
โค้กนะ ไม่เป็นไร เอ๊ะ
ใครบอมมันนะเมื่อกี้ เอ้ย เราได้เสียงคน
เป็นไง
เอ้ยคุณพีพีเอ้ยคุณพีเมียเมื่อไหร่คุณจะมาครับ
ผมกำลังมาแล้วครับผมออกรถแล้วตอนนี้
เฮ้ยรีบมาเร็ว
หนังจะเอ้ยหนังจะฉายแล้วเหรอ
เออต้องรอคุณพี่เหมียเขามาก่อนนะ เอ้ยเราไปกันที่เขาเขาหาเขามาช้า
เราขี่จักรยานไป
โอเคครับผมมาแล้วนี่รถรถรถมีล้อสีด้วย
พวกเราพวกเราต้องโตขึ้นโตขึ้นโต
เอ้ยคุณชนผมเหรอ
เออพวกเราต้องโตขึ้นมาหน่อยโตขึ้นมาหน่อยทุกคน
ต้องต้องเป็นอย่างเงี้ยหกแล้วก็ แล้วก็
เออ
ศูนย์จุดหก
ศูนย์ศูนย์จุดหกทุกคนโตมาเป็นศูนย์จุดหกเร็ว
เร็วๆอุ้ย
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นศูนย์จุดหกก่อนนะพี่พี
เห็นรถสไปเดอร์แมนไหมล่ะ
สไปเดอร์แมนเอ้ยหันหลังมาหันหลังมาพี่เมียหันหลังสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ไอเห็นรถสไปเดอร์แมนเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถสไปเดอร์แมนมึงดูมึงดูเนี่ยสไปเดอร์แมน
เราเราอยู่ระดับศูนย์จุดหกแล้ว อืม รถรถติดอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเราจะ
ไปไปเข้าไปดูหนังเข้าไปดูหนัง
ไปครับไปดูหนังครับไปดูหนังเลย
เดี๋ยวเราไปรอที่ทะเลแป๊บ
เอาไปรอที่ทะเลเลยเขาคนคนนั้นเขาดูเสร็จแล้วผมยังดูไม่จบเลย ไม่ไม่ผมเอา
อุ้ยหนังก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเออสบายเว้ยแล้วดูท่าเอ็กผมดิ
อ้ายสบาย อะไรแล้วคุณดูท่าผมดิ
เออ
โอ้โหน้ำไม่หกเลยป๊อปคอร์นยังไม่หกอ่ะคิดดูไม่มีฟิสิกส์ไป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 
ซื้อกาแฟกินดีกว่า
ไปไปเลยไปเลย
เอ้ยเอ้ยอายุยังไม่ถึง ยังยังไม่ถึงสิบแปด
เราเรากินกาแฟไหม
กินเค้ก
กินเชฟ เฮ้ยกินได้ดิกินได้ดิอยู่ไหนอะร้านไหนอะ
ร้านกาแฟ
ร้านแฟร้านนี้
เออร้านนู้นร้านนู้น
โอ้นี่มันก็เวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วนะเราไปเที่ยวทะเลกันไหมอ่ะก่อนที่มันจะจะเย็นไปมากกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปซื้อกาแฟก่อนเราไปซื้อกินไปเช็คกันกินกันก่อน
ไปไปไปเราไปซื้อกาแฟ
เฮ้ยเราด้วยเราด้วยเราด้วย แต่อายุพวกเรายังไม่ถึงสิบแปดเรากินกาแฟไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เรากินกินเป็นเค้ก
อ๋อโอเค อร่อย นี่เหรออุ้ยน่ากิน แต่เรามีเป๊ปซี่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาออกก่อนแล้วก็
ไปไปไปเอ้าคุณเฟียวรถคุณหายไปไหนครับอ๋อคุณเสกรถหน้านั้น
อืมอืมอร่อยจริงๆอืมเอ้ยอร่อย
มาแล้วมาแล้ว
เล่นแบบนี้เสร็จไปเล่นแบบต่ออื่นอีกต่ออีกปะ
ต่อเลยต่อ
เอ้ยเกือบชน
มาแล้ว เราไปเที่ยวทะเลกันไหม
เออเราโดนยิงตาย
เออเอ้ย
ไปเที่ยวทะเลกันไหม
ไปเที่ยวทะเล
เราเป็นงาน
ทุกคนเที่ยวทะเล
ไปทุกคนไปเที่ยวทะเลกัน
ใช่ไปเที่ยวทะเลกัน
เที่ยวทะเลกันทะเลด้านไหนนะ
ทะเลมาทางนี้ทางซ้ายของของโรงเรียน
เฮ้ยรอเราด้วย
เอ้ยร้านไหนดิ
ไม่รอคนอื่น
เราผมขอปรับความเร็วแป๊บนึงนะครับ
ตอนนี้เมืองเมือง
ไม่ใช่ตรงนี้
เอ้ยเมืองเมืองใบใบมีดเปลี่ยนชื่ออีกแล้วอะเป็นแบ็คแบ็คฮอ
อะไรอ่ะ
เมืองใบเมืองใบใบมีดเปลี่ยนอีกแล้วเป็นแบ็คฮอ
ใครมอไซค์
เร็วคุณ
มอไซค์ใครขับมอไซค์ทิ้งไว้ตรงนี้
ถึงทะเลแล้ววู้
เอ้ยอย่าขี่รถลงไปนะเว้ยรถเองไม่ได้กันน้ำนะเว้ย
เราถึงแล้ว
แต่รถเรากันน้ำกับไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเราว่ายน้ำอยู่คือจระเข้เลยเราว่ายน้ำโคตรไวเลยเราคือจระเข้
ทุกคนไปกันเลยเราไปขึ้นทะเลกัน ขึ้นไปบนเรือขึ้นไปบนเรือทุกคน
เฮ้ยเรือใครอ่ะ
ไม่เรือใครครับเนี่ย
ผมโตผมโตกว่าพวกคุณแล้ว
เฮ้ยมีคนโตกว่าพวกเราพวกเรายอมไม่ได้ทุกคนโตเป็นเออสูงที่สุด
ผมเป็น ศูนย์
เฮ้ยเฟียเฟียลงมาใต้เรือดิ
เฮ้ยไม่หรอก
นี่มานี่มานี่นี่เฟียเฟียตามพี่มา
ลงน้ำมาแล้วไหนลงน้ำไม่เห็นจะมีอะไรเลย
นี่มาในนี้มาในนี้นี่เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึงลงไปเราแป๊บเราแป๊บ
เข้ามาในนี้แล้วก็เดินเดินทะลุเข้าไป
เดี๋ยวมองไม่เห็นนะอยู่ตรงไหนอะ
ในห้องน้ำ
ออกมาก่อนออกมาก่อน
ไปซิดเกี่ยวกันในห้องน้ำ
ในห้องน้ำในห้องน้ำในในในเรือในเรือ
ตรงไหนอะ
เนี่ยเฟียมานี่มานี่ลงไปข้างล่างนี้ลงไปข้างล่างนี้ นี่เข้าไปในนี้เข้าไปในนี้
เฮ้ยทะลุเข้าไปเหรอเฮ้ยเฮ้ยปืนหยิบก่อนเลยอันดับแรก
มีห้องอาวุธ ห้องอา มีมีปืนใต้เรือด้วยโคตรดี
เฮ้ยเราได้ทองคำสิบมา
โอ้
ไม่ทองเลยอ่ะเอ้ยเก็บทองเก็บทองอุ้ยเงิน
เก็บ เอ้ยเก็บอู้
อืม
พวกเองเราโตกว่าพวกเองแล้วนะ
หู มีเงินด้วย
เฮ้ยเขาทำไมเขาโตกว่าเราอ่ะ
เราเราเป็นศูนย์ จุดเก้า
นี่เราจะมาเล่นเป็นคนคนคน
แต่ผมหนึ่งครับ
นี่เราจะมาเล่นเป็นคนปกติหรือว่าเล่นเป็นโจรกันเนี่ย
ไอ้ทุกคนไปไปปล้นกัน
เร็วทุกคนโตสุดเลยโตสุด
โตสุดเลยโตสุดเลย
ปรับหนึ่งเลยใช่ปะ
เออปั๊บปั๊บหนึ่งเลยปั๊บหนึ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจระเข้ว่ายน้ำแป๊บนึง
โอ้ เออผมมาแล้วผมมาแล้วครับ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บนึงกลับบ้านด้วยกัน teleport teleport กลับบ้านแป๊บ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขี่รถกลับบ้านนะครับ
เออผม teleport กลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมไปตัดต่อคลิปแป๊บนึง
ขี่รถกลับบ้านแป๊บ
ตัดต่อคลิปในเกม
เดี๋ยวทำสะอาด
นี่ผมถ่ายคลิปในเกม
ผมมาแล้วครับ
รถใครมาจอดหน้าบ้านเรา
เฮ้ยรู้ไหมเฮ้ยเราเล่นไมค์ครับด้วยในเกม ใช่เล่นคอมแต่ผม คลิกคลิกคลิก
เอ๊ะถึงบ้านสักทีเว้ยบ้านบ้านใกล้เสร็จแล้ว
นี่เองเราเรามาถ่ายเรามาถ่ายนี่ต่อด้วยนี่เรามาถ่ายเออไอ้นี่ต่อ
เอ้ยเราปิดไฟดูดิโคตรสวยเลย
นี่
ไปปิดไฟหน้าบ้าน เนี่ยห้องครัวจะโคตรสวย ขอเข้าไปหน่อย
เออเข้ามาเข้ามามาเฮ้ยไม่ใช่ตัดคลิปก่อนเองเองเองทำงานคอมนี้เดี๋ยวเราทำงานคอมนี้นี่เดี๋ยวเราเล่นเกมพัง ฮะ
ต้องปรับตัวเองแล้วเองต้องไปเปิด เองปรับตัวเล็กสุดเลย
เฮ้ยได้ข่าวว่าบ้านบ้านแบบนี้มันขี่เคนได้ด้วยเหรอ
อะไรนะ
มันขี่เคนได้ด้วยนะ
ทำเป็นบ้านเราบอกด้วยนะ
ไม่ว่า
น้องแคล
นี่นี่ นั่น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 
น้องแคลทำอะไรอะลูก
ไม่ใช่
น้องมาแชล
หมายถึงในนั้น
น้องมาแชลทำมาอย่างลูก
ในเนี้ยในเนี้ยในเนี้ยมันจะมีรูป
น้องมาแชลคะ
อ้าววีวีลาลานสเก็ตมันเอาออกไปแล้วเหรอ
เออไม่
จับวิ่งจับไก่ย่าง
ต้องไปเปิดไปเปิด
โอ้ย
ไม่ใช่อะเปิด
แล้วลานสเก็ตอยู่ไหนอะบีบี
เดี๋ยวมีคนมาเปิด
อ๋อว่าจะอยากอะไร
มันเปิดลานสเก็ตยังไงอะ
ไม่ มันต้องใช้บ้านมี Robux
อ๋อ
เออ ปรับตัวโตเหมือนเดิมปรับ
มันไม่ใช่ลานสเก็ตนะนั้นมันไอ้นี่สระว่ายน้ำ
เออใช่ใช่ใช่สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
ปรับตัวโตเหมือนเดิมปรับตัวโตเหมือนเดิม
เฮ้ยเราบ้านคุณสร้างเสร็จตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ไม่ยากปรับตัวโตเหมือนเดิม
เอาใครปรับตัวเหมือนเดิม
ไปดูบ้านมัน คนอ่ะโอ้ยบ้านเขาสร้างเสร็จไวมาก
โอ้บ้านเขาสร้างเสร็จไวเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันบ้านยูทูบเบอร์ของผมเลยแต่บ้านคุณแปลกคนเดียวครับของคุณนำทมินครับคุณไม่ใช่ยูทูบเบอร์
อ๋อน้องแคลดูการ์ตูนเหรอลูก
ผมเป็นสีทองเลยก็ได้อะ
บ้านพวกคุณไม่ใช่ล้านบ้านพวกคุณไม่ใช่ระดับล้านเป็นระดับล้านเพราะผมล้านของจริง
ลัดคิว
นั่นล้าน ตู ผมมียาแบบ
เอ้ย
อวกาศของตัวเอง
เอ้ยคุณ แป๊บนึงนะคุณผมขอตัวเล็กแป๊บนึง เออคนเป็นท้องตัวของ
อ๋อคุณเจอตู้เซฟใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับเอาคุณ
เฮ้ยทำไร
เราเปิดตู้เซฟครับบ๊ายบาย
โอ้โห
มันระเบิดตู้เซฟกันด้วย
แต่บ้านผมไม่มีตู้เซฟอะ บ้านผมไม่มีตู้เซฟ
อ้าว
บ้านผมอยาก
ผมก็ว่าอยู่ ทำไมเวลาคุณจะเอาเงินในบ้านทำไมคุณต้องเดินเข้าไปในห้องน้ำเวลาคุณพักแล้วเอามือถือเข้าไปในส้วม
นี่นะ
โอเคไม่เป็นไรวันหลังผมจะเปิดตู้เซฟไว้แล้วจะได้ไม่ต้องมีคนระเบิด
ทุกคนมานี่มานี่มานี่ มานี่ห้ามคนอื่นเข้าบ้าน มานี่เปิดประตูไปวันนี้พวกเราจะไปเที่ยวเที่ยวอวกาศกัน
เข้าไปเลย
คุณเมียคุณพี่เมีย มาเที่ยวอวกาศกับเราไหม
กด
เร็วมาเที่ยวอวกาศอย่าเพิ่ง
ผมยังไม่ไปครับผมยังไม่ไป
ไปเที่ยวอวกาศก่อน ลงมา คุณ เปียลงมา
เรา เราต้องลงไปตรงไหน
คุณพี่เมีย
ผมไม่มาครับ
ลงมาก่อนลงมา
เฮ้ยใครเปิดตู้เซฟ
ไม่ไม่มี
เฮ้ยมันเข้าบ้านผมอ่ะ
This is no This is This is This is bear bear ในนั่น อยาก อยาก
แล้วพี่เมีย
คุณพี่เมีย
เอ๊ะ เดี๋ยวถ้าเราออกไปแล้วเดี๋ยวเราออกไปตามพี่แบงค์
คุณพี่เมีย
อะไรผมไม่มา
คุณจะมาได้ยัง
ผมยังไม่มาครับ
เออไปเราเราไปเราไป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 
เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นอวกาศ
มันทำยังไงอ่ะมันไปยังไงต่อ
เดี๋ยวหนึ่งรอเจ้าของก่อน
พี่เมียเขาไม่มาแล้วเขาบอก
โอเคไปเราสองคนโดดละโดดลงล่าง
ฮะ ฮะขึ้นมา เดี๋ยว ละ เดี๋ยวดิ ผมขอตรงนี้
โอเคเปิดเปิดตู้เซฟทิ้งไว้แล้วจะได้ไม่ต้องมีคนมาขโมย
บอก ว่าผมมีห้องพักอยู่
นี่มันคือแกนพลังงานที่ตามหามาแสนนาน หยุดอย่าขยับมันคือการตกแกนพลังงานนำมาให้ค่ะ
ไม่ผมพยายามทุบแล้วแต่มันไม่แตก
เจ๊งเลย ไหนขอลองทุบด้วยนี่หน่อย เป็นไรปะ
จะพลังงานแข็งแกร่งขึ้น
งั้นผมขอลองลงไปดูชั้นล่างอีก เอ้ยห้องกินอาหารด้วยว่ะเปิดตู้เย็นให้หน่อยหิว
ไปเปิดเอา
หิวไอ้ หิว ไอ้ยมีใครอยากเล่นแบบอื่นบ้าง
ผมยังไม่อยากครับผมยังไม่อยาก
เดี๋ยวผมขอทดลองตัวเองแป๊บ
คุณทอง ไอ้เพื่อนเอ็งเอ็งเอ็งเดี๋ยวเราขึ้นไปเปิดระระบบเดินเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาแช่เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีผมนอนอยู่
เอ็งมาเปิดระบบเดินเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไปพร้อมกัน เปิดระบบเดินเครื่องเดี๋ยวเปิด
เราจะไปเปิดแก๊ส เป้าหมายวันนี้ของเรา ก็คือไป ไป เอาไอแบบนั้นไป ยานอวกาศ
เราโดนแช่แข็งเรียบร้อยเราอยู่ในแท่งอันพัน
เราจะเปิดเครื่องแล้ว เปิดเครื่องเรียบร้อย
เร็วเร็วเร็วรีบขึ้นมาแช่แข็งในแท่นอันพัน
ใครจะเป็นคนขับยาน ห้องน้ำฉันอยู่ไหน
ฮะ
อ๋อนี่ไง อ้าว เช็ค ห้องแป๊บ
แช่แข็งในห้องน้ำ
ปิดประตูด้วยไม่มีใครเห็น
แช่แข็งในห้องน้ำ
พวกคุณอยู่ไหนกันครับเนี่ย
เออพวกผมคน
อยู่ในยานอวกาศ
ผม อยู่ในยานอวกาศแล้ว วันนึงนะครับผมไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่
ใครจะอาบน้ำ
ไม่มี
นี่บ้านคุณเหรอครับคุณพีพีมีคนมารอหน้าบ้านคุณเต็มเลยครับคุณพีพีครับ
อะไรผมไม่ได้ลงโซเชียล
มีคนมารอหน้าบ้านคุณเต็มเลย
หรอ
ใช่
ผมไม่เคยได้รอลงโซเชียลเลย เขาเป็นแฟนคลับใคร
กระโดดเข้ารั้วบ้านคุณมาได้แล้ว ตอนนี้คุณอยู่ไหนล่ะครับพี่พี พี่พี add พี่หน่อยดีให้พี่เป็น roommate หน่อย อ่ะเองเป็น roommate แล้ว พี่ add add ให้พี่เป็น roommate ยังอ่ะ
ทำแล้ว
ไหน add ไปดิ
แอดไปแล้ว
โอเค
เว้ย
ไปพี่พีขึ้นข้างบนกัน
มันมีคนมาจุ๊บกันหน้าบ้านผม
ตอนนี้ผมขึ้นมาบนยานคุณแล้วครับ
ประตูสิคุณคุณอยู่ไหน
ผมอยู่บนยานอะ
บนยาน
อยู่บนยาน
มาเลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้คุณเฟียกำลังนอนแช่แข็งอยู่ แช่แข็งอยู่
ถ้าเราถ้าเราจะปีนขึ้นไปเราต้องทำไงเหรอครับ
ผมกำลังนั่งฆ่าคุณเฟีย โอเคพวกเรามาแช่แข็งกัน คุณเฟีย มีคนเล่นคอมคุณอะ
เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่ แล้วดูหน้าพี่ ไปดูสวัสดิ์ครับ
เขาเหม็นขี้ตัวเอง
ฮะ
เขาเหม็นขี้ตัวเอง
เอาแล้วทำไมผมออกมาจากแท่นเดิมพันได้
เอาคุณคุณคุณ
แล้วอะไรเนี่ยทำไมต้องมาอยู่ข้างกันเนี่ย แท่นเดิมพัน ผมกลับบ้านตัวเองดีกว่า
ผมอาบน้ำอยู่
ห้องไหน
เข้ามาทำไมห้องน้ำ
แล้วทางขึ้นไปชั้นบนอยู่ไหน
ก็ไปอีกทางนึง
อยู่ทาง
ก็อยู่ตรงข้างล่างผมไปขี้ก่อน
เออขึ้นก่อนเลย
ขี้ตกลงไปฟ้า แต่ลาวาสีน้ำแข็ง บ้านเองไกลมากเลย
เอ้ยกดเย็ดไปกดเย็ดเลยกดเย็ดเลยกดเย็ด โอเคผมวิ่งไปแล้ว
เวลาเปลี่ยนชุด
ยูทูบเบอร์ดีกว่า
น้ำมันปิดไงวะน้ำมันปิดเปิดไง อยากรู้เออ เออไปเป็นยูทูบเบอร์ เอ้ยเอ็มเราขอออกไปเล่นแบบอื่นแป๊บนึงนะ บ๊ายบายบ๊ายบายปิด ไอ้กัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
โอ้ยบอย
เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับเจอกันอีกที
บายบายนะคะบาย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 
บ๊ายบายครับ